นี่ซากุระที่ขุนช่างเคี่ยนนะคะ เวลานี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ สวยไหมคะ ขุนช่างเคี่ยน บนเส้นทางมาดอยสุเทพนี่ค่ะ ดูแล้วเพลิดเพลินเจริญตาไหมคะ มาเที่ยวกันนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ตามชาแนลนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ